สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบีมุนเดสทายผลอีกแล้วนะครับผมวันนี้วันอังคารที่วันที่1นะตุลาคม 2567 นะเพื่อนนะเราไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันเลยนะครับผมถ้วยใหญ่นะเลเวอร์คูเซนจากเยอรมันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอซีมิลานจากอิตาลีนะเพื่อนนะก็เลเวอร์คูเซนเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นทีมยักษ์ของเขาเรียกว่ายุโรปได้เลยนะผมล่าสุดบุกไปเสมอบาเยิร์นได้ในบ้านเลยนะครับ 1-1 นะก็วันนี้ก็ทีมของชาบีอลองโซเนี่ยก็ไม่มีนักเตะที่บาดเจ็บเลยนะเพื่อนนะนำทัพโดยวิกเตอร์โบนิเฟสนะเตลิเย่ฟอเรนเวียตอเล็กเกลมาโดอะไรพวกนี้กานิกชาก้านะทีเด็ดทั้งนั้นนะครับผมส่วนเอซิมิลานเนี่ย นำทัพมาโดยแทมมี่บราฮัมราฟาเอลเลออาวนะรูเบนลอฟตันชีคิเตนพูลิสิตก็โหดพอๆกันนะครับผมก็เกมนี้มองว่า สื่อต่างประเทศมองว่า เลเวอร์คูเซนมีโอกาสชนะไปได้นะเอซิมิลานก็ถามว่าเอซิมิลานเนี่ยเป็นทีมยักษ์ใหญ่มากกว่าเลเวอร์คูเซนด้วยซ้ำนะถ้าพูดกันตามตรงนะครับผมแต่บิวเดสคิดว่าเลเวอร์คูเซนเฝ้าบ้านวันนี้เลเวอร์คูเซนเนี่ยมีโอกาสชนะได้นะ 80% เลยทีเดียวนะเพื่อนนะบิวเดสขอไม่คิดอะไรมากนะบิวเดสขอทายสกอร์เลยนะบิวเดสคิดว่าเลเวอร์คูเซนเนี่ยจะเปิดบ้านชนะเอซิมิลานไปได้ 3-1 ครับเพื่อนบิวเดสคิดอย่างนั้นนะบิวเดสคิดว่าเลเวอร์คูเซนเป็นณปัจจุบันเก่งกว่ามิลานนะบิวเดสฟันทิ้งให้ครับ 3-1 ครับเลเวอร์คูเซนครับเราไปดูคู่ใหญ่กันต่อเลยครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมถือว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเสียเปรียบตรงที่มาร์ตินโอเดนการ์ดนะเพื่อนนะโอเดนการ์ดเจ็บเนี่ยทำให้ความสมดุลในเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยตัวทำเกมเนี่ยขาดหายไปพอสมควรเลยนะครับผม ก็วันนี้ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมแกร่งอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะอาร์เซนอลก็นำโดยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะทรอสซาบูโกโยซาก้าคายฮาแวตโทมัสปาเตอะไรพวกนี้นะผมดีแคนไรท์นะส่วนปารีสเนี่ยก็แบดลี่บาโคล่าโคโลโมนี่มุสซาเดเมเล่ฟาเบงลุยเจ้าเนเวส ไซเอมิลี่พวกนี้นะฮัตซอสแครมคาคริมมี่นะพวกนี้วันนี้ก็ต้องบอกว่านักเตะใกล้เคียงกันนะแล้วก็สูสีนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะดีกว่าเล็กน้อยนะผมอาร์เซนอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมจากอังกฤษแล้วก็มี ขุมกำลังที่ยักษ์ใหญ่แล้วก็ระบบที่ลงตัวดีนะขาดเพียงแค่ playmaker ของเขาอย่าง มาร์ตินโอเดนการ์ดเนี่ยก็ถือว่าเกมรุกเสียสมดุลพอสมควรนะเลยบีโมเดสคิดว่าจุดเนี้ยทำให้เจาะปารีสยากพอสมควรนะบีโมเดสคิดว่าปารีสมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บแต้มได้ในวันนี้นะเพื่อนนะบีโมเดสขออนุญาตฟันทิ้งขออนุญาตเชียร์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะบีโมเดสคิดว่าอาร์เซนอลจะชนะปารีสไม่ง่ายเลยทีเดียวนะขออนุญาตเชียร์ไปที่ปารีสขออนุญาตฟันทิ้งสกอร์อย่างนี้ครับอาร์เซนอล1ปารีส1ครับผม ฟันทิ้งครับวันนี้2คู่ครับปารีสแซงต์แชร์แมงและเลเวอร์คูเซ่นครับเพื่อนๆครับฟันทิ้งครับ สวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ